เทอร์มอลกำลังเกลื่อนมา
ผมก็เฮดเหมือนกันเฮดฟอล
ผมเอาโคเอินมาออกนะเพื่อนล้างยื้อได้ยื้อได้อยู่
เล่นไงครับเนี่ย
ต้องถามเพื่อนคนอื่นเลยว่าจะบู๊จะบ้าอะไรก็ได้
ผมเอาเกาะมากันบอทเฉยๆนะเนี่ย ไม่งั้นผมไม่ใส่มาหรอก
กันแบบ
ตายบอทไวเกิน
เรายิงให้เกาะหัว
ต้องตุกแกวะ
ว่าอะไรไงบอส บอสเพื่อน
โอ้ผมน่าจะไม่ไหวกับบอสอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะ
หลับ
อะไรเคาะผมเมื่อกี้ อะไรเคาะผมเมื่อกี้วะ
สับไป
มีคนหรือเปล่าเมื่อกี้เคาะผมจากด้านหลังอ่ะ
หลังเหรอคนเปล่าถ้าข้างหลังอะคน
ผมกำลังเช็คกระเป๋าเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เคาะผมแต่เคาะผมไม่ถูก
มาแล้ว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  ตีหลังมาแล้วตีหลังมาแล้ว นั่น
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
เมย์หลังเราเมย์มี
เอ้ยไม่ หลังซ้ายหนึ่งครับ โอ้ยแหลกแหลกเป็นไรวะ
ข้างหน้าผมมีนะ
มันขึ้นเนี่ยเหรอ อุ้ย
ระวังระวัง
ถอยก่อน มันมีรูเล็กๆอ่ะกลัวแม่งยิงผมตรงรูเล็ก
หลังรถเมย์มีนะ ขึ้นบนแล้วมีขึ้นบนแล้วระวังระวัง
โหเยอะจังวะ สวย พี่เบอร์สองบอก-1อะ แสดงว่าไอ้ข้างบนแน่เลยใช่ไหม
น่าใช่เพื่อนยิงข้างบนตาย
ไอ้บนตาย
โอเค
จริงอะ
หลังรถเมย์
เอาเลยไหมพี่หลังรถเมล์เนี่ย MP5 เนี่ยน่าจะกระสุนดำ
ใช่
โอ้ย หน่วงจังวะ ไหวไหมเนี่ย นั่นโอ้ my god พี่ เออ น่ะ เข้า ยังไงดีวะเนี่ย
แตกแตก นี่แตกอีกหนึ่ง งูไรสัตว์พ่อไม่งูเหรอแตกดี
ไป เลยพี่ โอ้ยเน็ตเอา โอ้ฟ้าก็ร้อง
เพื่อนยิงมีตัว
หมดยังอ่ะ อุ้ย
บนมี
โอ้เน็ต บนนี้ระวังด้วยพี่ตรงไหนมันนั่งเลย มันอยู่ตรงไหนบันไดอ่ะ มันอยู่มุมเลยพี่ระวังด้วย โอ้ทางก็จะหมด วิ่งมาตายโง่อีก เนี่ยพี่มันนั่งโง่ๆเลยแต่ผมไม่รู้เน็ตก็ปิง เลย ตั้ง ไอ้เหี้ยท้อเลย เน็ตก็ปิงโทรศัพท์ก็ร้อน
อันนี้ศพใครศพเพื่อนนะ
ศพผมยิง พี่เก็บเลยก็ได้ เก็บเอาปืนมา
เดี๋ยวพี่เก็บของก่อนครับ
Understood.
เพื่อนเพื่อนยิงตายใช่ไหมข้างบนอ่ะโอเค เพื่อน
โอ้อวกาศพี่
แจ๋วอวกาศ
อวกาศอวกาศเกาะสีพี่เอาไม่เลย
อวกาศเนี่ย อวกาศต่อจริง
อวกาศเกาะสีพี่เอาไปเลย
เรื่องสวย
อวกาศเกาะสี่เล่นในอา57เจาะสี่พี่ ไม่ใช่เจาะสี่ดิเจาะสามแต่ผมใช้เกาะสามแม่งเอ้ย
กูเผาอะไรอ่ะ
อู้อย่างโง่ เอาแม่งดิ
เผาดีกว่าของมัก
อวกาศเกาะสี่เล่นในอาเจาะสาม โอ้กูตายกระสุนอะไรไม่ตายกูตายกระสุนสาม ไอ้เย็กแม่ อู้เสียดายอวกาศว่ะ หมวกมันอะเป็นอวกาศพี่แต่ตัวมันอะเกาะสามเอ้ยเกาะสี่ แต่ยังเล่นเออาเจาะสามอีกมือ ขึ้นเขียว
เนี่ย
แต่ยิงเข้าหน้ามันก็พอพี่ ชิว ฝากปืนด้วยนะพี่ชายผมไปกินข้าวแหละ
อะไร แตกอีกหนึ่ง โอ้โหโดนบนยิงไอ้เหี้ยเอ้ย เหมือนเพื่อนเพื่อนมาอย่างเงี้ยระวัง อยู่ล่างนะอยู่ล่างนะ โอ้เหลือคนเดียวนี่หว่า ไอ้โผตัวผมยิงเมื่อกี้ล่าสุดเพื่อนมันอะกระเป๋ามันตุงเนี้ย อ่ะเพื่อนขึ้นไปย่องย่องย่องขึ้นมาขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขึ้นมาขึ้นมา แล้วเข้าไปในห้องเนี่ยเข้าไปในห้องแอบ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 ในห้องนู้นเพื่อนห้องตรงหน้าต่าง ย่องย่องลง มันน่าจะเคลียร์ของเพื่อนมันอะ ตรงนี้สองศพแล้วตรงนู้นอีกศพหนึ่ง เนี่ยแหละเข้าไปแอบในห้องเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมช่วยดูเดี๋ยวผมช่วยในขึ้นเพื่อนมันอะ ลงมาลงมา นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวมันเคลียร์ศพผม นี่เคลียร์ศพเพื่อนมันอยู่ ถ้าเพื่อนเข้าไปในห้องนั้นเนี่ย อยู่หลังหินหลังหินของเรา แจ๋วเพื่อน อิ่มไปเพื่อนกู บอกให้ศพตรงไหนบ้างที่ผมยิงได้ ตีอะไรแล้วน่าจะหมดแล้วมั้ง มีฟอร์ มี M16 ใช่ใช่ M16 ไอยตัว สองตัวหลังผมไม่ได้ดูไม่ดูของ ดูไม่ทัน หมดแล้วเพื่อน หมดตี้แล้วหมดตี้แล้ว เก็บของนะหมดแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยล่าสุดเนี่ยผมยิงตาย โอ้ไอเจไอ้สัส ตบบานไทยเลย เก็บของหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนเลย เจก็เป็นแสนแล้ว เสียดายจัง ไปกระเป๋าใหญ่ในศพผมมาเพื่อน ไม่กระเป๋านี้ในกระเป๋ามัวเออเอาเก็บไปหน่อยก็ได้แล้วก็ไปซ้อนเอา เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตาย อันนี้สองปืนเพื่อนอยู่ไหม ของ มีเสียงคนเดินมา แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ก่อนเดี๋ยวผมฟังใหม่ ตอนนี้เสียงยากแล้ว รีบเคลียร์รีบออกเลยเพื่อน ตรงนั้นทั้งหมดยิงตายไปกี่ตัวสามตัวเออตรงนั้นยิงตายไปสามตัว ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบเพื่อน ใช่ อ๋ออันนี้ MP5 จะได้ใช่ไหม เจ๊